ร้านที่วาโอเกะสวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็จะมารีวิวการรับรถกลับเข้าร้านนะคะ ให้ลูกค้าเช่าเรามาส่ง แล้วก็เมื่อวานรีวิวไปส่งรถแล้วเนาะวันนี้ก็จะรีวิว รับรถกลับร้านนะคะ นัดกับน้องเขาไว้11:30 นาทีเนาะแต่ปุ้ยก็มาก่อน 10 นาที เพราะว่าปุ้ยจะ มาก่อนลูกค้าทุกครั้งที่มีการนัดหมายเนาะมันเป็นงานบริการที่ว่าเราต้องตรงเวลาอันนี้ปุ้ยจะเน้น ไปเป็นมาตรฐานทางร้านเลยนะคะ ก็รอน้องเขา10 นาที เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานัดหมายเดี๋ยวใกล้ เวลานัดปุ้ยก็จะโทรหาน้องเขาอีกทีนึงเนาะเอาให้ตรงเวลา ก็ปลอดภัยดีรถไม่มีความเสียหายเนี่ยค่ะเขาก็ safe ของเขาเราก็ safe ของเราเนาะ อยากให้รีวิวว่าเรามาส่งจริงและรับกลับจริงนะคะ ตามสถานะหน้างานจริงเลย ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ